ก้าวขึ้นฮอตมาก
เดี๋ยวขอถามหน่อยไหมคำถามเนี้ยยังไม่มีใครถามเลยอะตั้งแต่ดูไลฟ์มา
ได้ครับ ครับ
เอาดิ
เลิกกันไปที่บอกว่า2-3 เดือนอะร้องไห้ทุกวันไหม
ทุกทุกวันครับ
แล้วเราแบบมีโทรไปก็ตอบอยู่ ตอบไหม
ไม่กล้าโทรครับก็
อุ้ย
พิมพ์แชทหากันอะไรเงี้ยครับ
เหมือนไม่ไหว
ชอบบิวเฮ้ย
ก็ก่
ฟังเสียมันจะไม่ไหวเหรอ
อนที่จะแยกกันก็ ก่อนที่จะแยกนั่งกันวันนั้นก็เหมือนนั่งทำสื่อกันอย่างเงี้ยก็นั่งถามกันว่า
ใช่
คิดว่าอนาคตของเรามันจะเป็นไงถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ย
อุ้ย
ก็แบบ
เนี่ยโคตรแซดอ่ะ
แล้วก็ถามเขาว่าแบบรู้สึกผิดหวังไหม
เออ
ที่ผมพามาเจอเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย
อืม
เออว่ะแต่นะ
อ่ะ
แล้วเขาก็พูดไปน้ำตาไหลไปอย่างเงี้ยก็ร้องไห้ทั้งคู่
อืม อ่ะแล้วพี่ฟันขอถามอีกประเด็นหนึ่ง
ได้ครับ
ประเด็นที่เราไปออกรายการโหนกระแสพี่มันถามว่า แมงปอกับพู่กันอะ มีความคิดไหมว่ารายการออกไปอ่ะคือเราจะโดนยังไงอะไรยังไงบ้างกระแสจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้พู่กันเล่าก่อนคนแรก
ก่อนก่อนก่อนเลย
ก่อนออกเลย
ก่อนจะไป
เออต้องเล่าอย่างงี้ว่ามันจะมีซ้ายกับขวาก็จะมีฝั่งไหนที่โดนทัวร์
รายการอ่ะ
อืมครับ
ต้องมีทัวร์
ใช่ครับ
ทัวร์ไหม
เอาพู่กันก่อนเลยเอาพู่กันก่อน
เออ
ก็ก่อนที่จะออกรายการก็คือผมตอนนั้นก็คือเครียดครับแบบพยายามจะทำให้ตัวเองไม่คิดมากครับก็คือดูตลกดูอะไรให้มันแบบไม่ไปโฟกัสเรื่องพวกนั้นครับแต่พอ ก่อนเข้ารายการพอเข้ารายการแล้วอะไรเงี้ยครับมันกดดันจริงๆครับมัน ทีแรกผมก็ใส่แมสเข้าไปทีนี้เหมือนพี่เขาก็บอกว่าให้ถอดแมสเลยทีนี้ผมเองก็คิดว่าเออ มันมาขนาดนี้มันก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
เออใช่
ก็คือแบบเพราะว่าเราผิดไงครับพี่
อืม
ทีนี้ก็
อ่าเออพูดต่อ
ครับก็คือผมก็คิดว่ากระแสเขาก็คงแบบรุมว่าผมว่าเออแบบทั้งๆที่เป็นงานแต่งผมทำไมต้องให้พ่อมาเกี่ยวอะไรประมาณนี้ครับ
โถปอเขินทาครีมจะหมดซองแล้ว
ผมก็เตรียมใจืมาในเรื่องนี้ครับ
อ มอ๋อ
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าประโยคนึงที่น้องพู่กันพูดกับฝันว่าอะไรน้องบอกว่า ผมมาคิดไว้เลยพี่ว่ากระแสต้องมาลงที่ผมแต่ผมรับจบคนเดียวเพราะเรื่องมันทั้งหมดมันเป็นเพราะผม
ใช่
ทุกคนโคตรแซดอ่ะผู้ชายอะไรจะแบบว่านึกถึงแบบคนที่เรารักขนาดเนี้ย
แม่งโคตรเท่อะ
คือเอาจริงๆนะทุกคนถ้าเรารู้ว่าเราไปแล้วเราจะโดนกระแสแรงๆอ่ะเราไม่ไปนะ
อืมน้อยมาก
เพราะเรารู้ว่าเราจะโดนด่า
น้อย
เออน้อยคนอ่ะมันต้องเป็นคนที่รักจริงๆอ่ะมันถึงจะแบบว่าเออไปวะอะไรเกิดขึ้นก็คือกูรับผิดชอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ บางคนอ่ะไม่ไปเลยอ่ะจริงจะไปทำไม
น็อตไปปะล่ะ
ถ้าพูดถึงอ่ะ
ถ้าเป็นน็อตน็อตไปเหรอ
ไม่ไป
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่ อันเนี้ยก็เคสเนี้ยก็คือเคสที่น้อยอยู่เพราะว่าไม่มีใครออกโหนกระแสแล้วมีคนเอ็นดูทั้งคู่นะ
อืม ใช่ใช่
ใช่น้อยมาก
ถูกป่ะคือแบบว่าจะแบบต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งพาแบบว่าคือแบบ
ทั้งนั้นที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าถ้าเราเข้าไปในรายการแล้วต้องโดนด่าผมพูดเลยว่าเป็นผมผมไม่ไปหรอก
ฟิวก็ไม่ไป
แล้วน้อง
นี่
เอ้ยมาหล่อเลยนะ
เท่ว่ะ
อย่าไปเชื่อ
ไปฟิวเท่แล้ว
แล้วน้องแมงปอล่ะ
ไปแนวหล่อไงไปเวหล่อแล้วไง
แล้วน้องแมงปออะแบบว่าพอรู้ว่าเขามาน่ะเราแบบแอบดีใจนิดๆไหม
ก็ดีใจค่ะ ทีแรกหนูเข้าไปในสตูช่องสามนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนว่ามาแค่คนเดียวที่แรกหนูก็ตกใจว่าเอ้าทำไมพู่กันถึงมาคนเดียว
อ๋ออ๋อ
ทีนี้หนูก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วงนิดนึงว่าทำไมเขาถึงมาคน
อ๋อนี
นี่เป็นห่
เดียว
่
วง
เอ้าแล้วก่อนเข้ารายการเราโกรธกันหลุดแล้วไม่ใช่หรอ
โกรธค่ะ
อ๋อแต่ในใจลึกๆเราก็แบบเออมาคนเดียวเหรออะไรอย่าง
เป็นห่วง
แบบทำไมเขาถึงให้มาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เงี้ยเออ เออ
แล้วความรู้สึกมายล่ะที่เป็นเพื่อนมากับทั้งสองคนเลยอ่ะ
แบบที่เพื่อนออกรายการเนี่ย
ใช่ที่เพื่อนเราโดนเรื่องแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกยังไง
อ๋อ หนูเป็นห่วงความรู้สึกทั้งคู่เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าออกไปแล้วมันจะเจออะไรบ้างเพราะแล้วก็เจอกระแสมันจะมายังไงแต่พอออกไปแล้วกระแสมันออกมาเป็นทางที่เป็นทางบวกอะค่ะก็ดีใจกับทั้งคู่ด้วยแล้วก็นั่นแหละค่ะ
ดูนะพี่
support เหมือนเดิม
อุ้ยฉันซึ้งอ่ะเพื่อนอ่ะ
เออดีว่ะ ดีว่ะมีเพื่อนอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าแมงปออ่ะโชคดีมาก ต่อให้เราไม่ได้เป็นคนที่แบบเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่มี
มีเพื่อน
คนดีอยู่ข้างๆเงี้ยสองคนเนี้ยคือแบบ
มีเพื่อนดีๆอย่างเงี้ย
ไม้น่ามีสัก100 คนเนาะเขาบอก
เออแบบเพื่อนดีๆหายากมาก แล้วก็แฟนดี
อุ๊ยแฟนดีๆ
แม่แม่เหลืออีกแค่1,000บ้านค่ะ
ๆฮะ
1,000บ้านค่ะ
โอ้ ย
อ่านคอมเมนต์
แรงมาก
เออ
แรงมากทุกคน
อะ
อ่ะมีคนถามว่าตอนนี้100%เหมือนเดิมหรือยังคะ
ทำไม
100%ยังคะ
อืมต้องถามเขาเพราะว่าผม
อ่ะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะคนเสื้อขาวอะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นก่อนดิเข้าเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วนะของพู่กันอ่ะ เข้ารายการอ่ะถึง
อ้าวน็อตพี่ยิงไปขนาดนี้แล้วมึงให้เขาตอบก่อนแล้วก็เดี๋ยววนกลับมาแน่
ถอดแมสแล้วอ่ะ อ๋อ เอออ่ะ
อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อยากรู้เหมือนกัน
70%ค่ะ
70% อยู่30%เนี่ยต้องการอะไร
เฮ้ย เหลียวไว้เหลียวไว้ทำไมเนี่ย
เรื่อง
ขอ
เวลา
เรื่องพวกนี้อะไร
เวลาค่ะ
เวลาโอเคเขาขอเวลาน้อย
อ๋อ
ไม่คือน้องอ่ะคุยกับฝันว่าไงรู้ไหมน้องบอกว่าพี่ตลอดเวลาที่เลิกกันไปอ่ะหรือเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นอ่ะหนูอ่ะก็ไม่เคยไม่รักเขาเลยแต่หนูก็เจ็บหนูก็เสียความรู้สึกแล้วตอนที่หนูร้องไห้หนูก็นอนอยู่คนเดียวหนูก็ร้องไห้ คือน้องก็ไม่กล้าโทรหาใช่ปะไม่กล้าโทรหาคือเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยคือเราก็รักแม่เราเขาก็รักพ่อเขาแต่เราสองคนก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละก็ไม่ใช่ว่าต่างคนอ่ะไม่ต่างห่วงกันแต่ก็คือห่วงทั้งสอง ห่วงความรู้สึกกันทั้งสองแหละแต่มันจะทำยังไงได้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องก็เป็นผู้หญิงก็โดนเต็มๆสังคมไทยเราก็รู้กันอยู่
อืมแต่จริง
ใช่ งานจัดงานแต่งมาแล้วแบบมาโดนเรื่องอย่างนี้มันก็กลับกลายเป็นว่าโดนเขาซ้ำอีกรอบอ่ะโดนเขานินทารอบแรกก็คือพาผู้ชายเข้าบ้านไม่พอรอบสองซ้ำก็คือแบบหนีอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
แบบเงินตรงเงินแต่งอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นกายที่แบบว่าเป็นเรื่องแบบดราม่าขึ้นมาไงคะทุกคนตอนนี้ก็คือฝันก็พยายามพวกพี่ๆอ่ะก็คือพยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจน้องให้น้องแบบว่าดีขึ้นนะคะให้น้องดีขึ้น
ทำให้เขารู้ไปเลยว่า
อ่ะ
ยิงคำถามต่อมียิงคำถามต่อ
FC พลังขนาดไหน อ่ะคำถามมาค่ะ
เอาต่อจากเมื่อกี้ที่แบบว่าใส่แมสแล้วใส่แมสแล้วไงต่อนะ
ใส่แมสก็คือผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรต้องเสียแล้วก็คือแบบ
อ๋อเขาบอกให้ถอดแมสทีมงานเขาทีมงานพี่เขาบอกให้ถอดแมสอ่ะก่อนเข้ารายการ
ใช่ครับ ใช่
อย่าลืม
ครับ
ก่อนถ่าย
กดนะคะทุกคน
ใช่ทีนี้ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรต้องเสียแล้วถึงแม้กระแสจะออกมาในทางลบ
นะอย่าลืมกด กดตะกร้า
ผมก็ต้องไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาใช้อยู่ดีครับ
เออ จริงว่ะจริง
สุดเราแมน
ใช่
จริง
แมน
อันเนี้ยคือแบบเท่เลยอ่ะเท่แบบของจริงอ่ะ
กล้ายอมกล้ารับผิด
ไม่ได้แบบเท่แค่พูดอ่ะไม่ได้เท่แค่
แต่
หนึ่งคนบ้าน
ปากอ่ะ
ไม่พ่อเขาก็ยอมเหมือนกันนะพ่อเขาก็แมนเหมือนกันนะ
นะหอมแก้มโอ้โหเสียงน้ำหอมแก้มนี้ก็
ก็คือแบบ อืม
ทุกคนแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มันอยากพูดจริงๆคือว่า ตอนเนี้ย ฝันอะเห็นกระแสสังคมน่ะไปลงที่พ่อพู่กันหมดเลย ณวันนี้ฝันอยากให้สังคมน่ะให้โอกาสน้องให้โอกาสพ่อให้โอกาสน้องเพราะสุดท้ายท้ายสุดเขาก็คือพ่อของน้องพ่อลูกกัน
พ่อลูกกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนขา พ่อเขาก็ยังยืนยันที่จะใช้หนี้เหมือนเดิมต่อให้จะมีคนมาใช้หนี้ให้ เขาก็ยังจะยืนยันจะใช้หนี้เหมือนเดิมแล้วพู่กันก็ยังยืนยันว่าจะหาเงินให้แม่ของแมงปอเหมือนเดิม ฝันเลยอยากจะสอนน้องสองคนนี้ว่าแบบเรื่องในครอบครัวพี่ฝันก็ผ่านมาก่อนผ่านมาเยอะเหมือนกันเพราะด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเราหาเงินได้เราใจร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดมันก็คือพ่อแม่เราแล้วก็คือพ่อแม่ของแฟนเรา
ใช่
นะถ้าวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราอยากจะ support เขาอันนี้คือเชื่อไหมว่าพี่ๆทุกคนอ่ะจะดีใจ จริงๆ
จริง
จริงๆพี่ๆทุกคนอาจจะดีใจว่าหนูอ่ะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณแต่ณวันนี้พี่อยากให้น้องอ่ะโฟกัสที่การเก็บเงินเอาไว้เรียนเอาไว้ต่อยอดให้ตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีถ้าดีแล้วจริงๆอ่ะน้องจะหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยพ่อช่วยแม่อันนี้คือสังคมให้อภัยแล้วพี่ฝันก็เชื่อว่าตอนนี้สังคมก็ให้อภัยพ่อน้องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพ่อน้องก็ยังยืนยันว่าผมจะจ่าย
จริง
ถึงบางทีมันจะผิดพลาดไปคนเราอ่ะทุกคนค่ะมันไม่รู้ว่าเวลาผิดพลาดมันจะมาเมื่อไหร่แต่สุดท้ายในสุดทุกคนต้องการให้โอกาสฝันก็อยากให้แม่ๆทุกคนนะให้โอกาสพ่อน้องเพราะว่าสุดท้ายในสุดก็ยังเป็นพ่อของน้องพู่กันนะแม่ๆนะ